Three, two, one.
หลัก หลักการของระบอบประชาธิปไตย สมบัติ ธำรงธนวงศ์ สรุปจากปรัชญาของระบอบประชาธิปไตย ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนซึ่งมีหลักการดังนี้ หลักการอำนาจอธิปไตยของปวงชน Popular Sovereignty โดยใช้อำนาจกำหนดตัวผู้ปกครองโดยผ่านกระบวนการเลือกตั้ง รวมถึงอำนาจในการถอดถอนตัวผู้ปกครอง สอง หลักเสรีภาพ Liberty ได้แก่การเลือกตั้ง ถอดถอนผู้ปกครองหรือผู้นำทางการเมือง การเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม การวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง ทั้งด้วยการพูด การเขียน การเผยแผ่ผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะควบคุม กำกับ และตรวจสอบผู้ปกครอง การชุมนุมและเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งในการส่งเสริมสนับสนุนและคัดค้านนโยบายและการกระทำของผู้ปกครอง สาม หลักการเสมอภาค Equality ในระบอบประชาธิปไตย เป็นหลักควบคุม เป็นหลักคู่คู่กับเสรีภาพ ซึ่งประชาชนจะได้รับโอกาสที่เสมอภาคกันและทดและทัดเทียมกันในทั้งในทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม สาม หลักกฎหมาย Rule of Law ในระบอบประชาธิปไตย ต้องมีที่มาอันชอบธรรม คืออำนาจมาจากอธิปไตยของปวงชน ใช้บังคับประชาชนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน โดยเลือกปฏิบัติและ และต้องให้ความคุ้มครองภายใต้กระบวนการยุติธรรมแก่ประชาชนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ห้า หลักเสียงข้างมาก Majority Rule ในระบอบประชาธิปไตยเป็นการสะท้อนถึงความต้องการของคนส่วนใหญ่ แต่จะต้องให้ความเคารพและคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วย เพราะฝ่ายเสียงข้างน้อยจะทำหน้าที่และมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นการควบคุม กำกับและตรวจสอบเจตนารมณ์ในการตัดสินใจของฝ่ายเสียงข้างมาก ว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่ ถ้าเสียงข้างมากลงมติตัดสินใจขัดต่อประโยชน์ของประชาชน มีสิทธิที่จะปฏิเสธมติการตัดสินใจของเสียงข้างมากนั้นได้ ประชาธิปไตยเป็นทั้งระบบการเมือง แนวคิด อุดมการณ์ และวิถีการดำเนินชีวิตในความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ประชาชนกับประชาชนในสังคม ซึ่งมีนักวิชาการได้อธิบายหลักการและลักษณะสำคัญของประชาธิปไตยไว้ดังนี้ อมรรักษาสัตย์มีความเห็นว่าหลักการสำคัญของประชาธิปไตยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยและประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด สอง รัฐบาลได้อำนาจมาจากประชาชนหรือโดยความยินยอมของประชาชน สาม ในประเทศขาดในประเทศขนาดใหญ่ที่ใช้ประชาธิปไตยทางอ้อมจะต้องมีการเลือกตั้งผู้แทนและพนักงานของรัฐอย่างบริสุทธิ์อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยประชาชนสามารถเลือกเสียงเลือกตั้งได้โดยอิสระ สี่ สถาบันทางการเมืองที่ทำหน้าที่ในการตัดสินใจทางการเมืองหรือกำหนดนโยบายสาธารณะต้องเกิดโดยวิธีทางแห่งการแข่งขันเพื่อให้ได้คะแนนเสียงข้างเพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงความเห็นชอบของประชาชน ห้า ประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศตลอดเวลาโดยกระทำผ่านกลไกต่างๆหรือใช้สิทธิแสดงบทบาทต่างๆได้โดยตรง หก รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ประชาชนมีสิทธิในการ ในการ ในการติชม ควบคุมการ ทำงานของรัฐบาลตลอดเวลา และมีสิทธิที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลตามวิธีการกำหนดไว้ เจ็ด อำนาจการปกครองประเทศ ต้องไม่อยู่ในกำมือของคน ของคนคนเดียวหรือกลุ่มกลุ่มเดียว ต้องมีการแบ่งอำนาจปกครองประเทศอย่างน้อยในระดับหนึ่ง แปด รัฐบาลต้องมีอำนาจจำกัด มีการแบ่งและกระจายอำนาจ มีการตรวจสอบและ ถ่วงดุลหรือคา หรือคานอำนาจซึ่งกันและกัน เก้า หน้าที่ หลักของรัฐบาลคือการส่งเสริมปัจเจกชน เสรีภาพ ความเสมอภาค และ และปรัชภาพ ของพลเมือง สิบ การตัดสินใจที่สำคัญต้องเป็นไปตามเสียงข้างมาก โดยคำนึงถึงสิทธิของเพียงข้างน้อย สิบเอ็ด ประชาชนมีความเสมอภาคในด้านต่างๆ โดยเฉพาะความเสมอภาคตามกฎหมาย และความมีโอกาสเท่าเทียมกันในทุกด้าน ทุกคนมีศักดิ์ศรีและไม่มีผู้ใดมี ไม่มีผู้ใดมีอภิสิทธิ์เหนือผู้อื่น สิบสอง ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพอย่างกว้างขวาง โดยรัฐบาลให้หลักประกันและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ เหล่านั้นอย่างน้อยก็ในด้านสิทธิขั้นพื้นฐานเป็นสำคัญ สิบสาม ประชาชนต้องมีอิสระในการพูด การพิมพ์ การแสดงความคิดเห็น การรวมชุมนุม การตั้งพรรคการเมือง เพื่อให้สามารถมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศได้จริง และมีข้อมูลข่าวสาร สิบสี่ รัฐบาลต้องใช้หลักการปกครองโดยกฎหมายหรือหลักนิติธรรม ไม่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ สำหรับ สำหรับงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยยึดหลักสำคัญหกประการคือ หนึ่ง หลักอำนาจ หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และการมีส่วนร่วมในการปกครองของตนเอง ของของประชาชน สอง หลักเสียงข้างมากแต่คุ้มครองสิทธิของเสียงข้างน้อย สาม หลักการปกครองโดยกฎหมาย สี่ หลักสิทธิและเสรีภาพ ห้า หลักความเท่าเทียมกัน หก หลักเหตุผล ชาว ชาวนาไตร ชาวนาไตรมาส ได้อธิบายว่าลักษณะลักษณะสำคัญของระบอบของประชาธิปไตยไว้สามประการคือ หนึ่ง การปกครองของประชาชน Rule of People เป็นหลักยึด พื้นฐานในการแสวงหาสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของการเมืองการปกครอง Goal of Rule เป็นในของการสร้างพันธะยึดเหนี่ยวที่เรียกว่าอุดมการณ์ทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย คือการกำหนดอำนาจสูงสุดในการในการเมืองการปกครองหรืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไม่ใช่ของรัฐบาล Popular Sovereignty เช่นการกำหนด เช่นการกำหนดให้ผู้ปกครองต้องมาจากการเลือกตั้งทั่วไป โดยการเปิดให้มีการออกเสียงของประชาชน General Election by Universal Suffrage หรือการกำหนดให้การหรือการกำหนดให้การใช้อำนาจของผู้ปกครองต้องอยู่บนพื้นฐานความคิดความยินยอมของประชาชน Consent of uh, consent of people เป็นต้น สอง การปกครองโดยประชาชน Rule by people เป็นหลักยึดเป็นหลักยึดพื้นฐานของการแสวงหาสิ่งที่เรียกว่ากระบวนวิ สิ่งที่เรียกว่ากระบวนวิถีทางการเมืองการปกครอง Mode of Rule ซึ่งเป็นในของการสร้างกระบวนการทางการเมืองการปกครองให้รองรับการกำกับควบคุมของประชาชนใน ในรูปของการสร้างวิธีทางในการใช้สิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ของประชาชนคู่ขนานไปกับวิถีทางในการใช้อำนาจของผู้ปกครองที่จะต้องรับผิดชอบต่อประชาชน People response um, people responsibility and and respons and responsiveness มาพร้อมกันไปซึ่งเป็นวิถีทางการ ซึ่งเป็นวิถีทาง ของความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ปกครองกับประชาชนผู้กับ กับผู้รับการปกครองอย่างเช่นการกำหนดนะอย่างเช่นการกำหนดให้ใช้เสียงข้างมากในการปกครองโดยเคารพเสียงข้างน้อย Majority rule and majority rights and minority minority rights เป็นต้น การปกครองการสามการปกครองประชาชน rule of people การปกครองเพื่อประชาชน rule of people เป็นหลักยึดฐานในการแสวงหาสิ่งที่เป็นความชอบธรรมของรัฐบาลที่ยุติธรรม Legitimacy of Justice Government เป็นในของการจัดระเบียบความสัมพันธ์ทางอำนาจขององค์กรรัฐบาล ให้สอดคล้องกับกับครรลองของระบบการเมืองการปกครองอันเป็นการสร้างหลักประกันขั้นพื้นฐาน ให้เกิดความเชื่อ ให้เกิดความเชื่อมั่นในการใช้อำนาจการปกครองนั้นด้วย เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าการใช้อำนาจของรัฐบาลจะไม่ปิดเพลว abuse of power บิดเบือน ไม่จาก บิดเบือนไปจากกฎหมายอันเป็นตัวแทนเจตนารมณ์ รวมของประชา รวมของประชาชนที่เรียกว่าสัญญาประประชาคม ซึ่งจะเป็นหนทางในการเอื้อประโยชน์ให้เกิดความยุติธรรมในการปกครองได้ในที่สุด วอนวิท มีมากและชีวินชายา ชายาวลิต กล่าวว่าหลักการของประชาหลักการของประชาธิปไตยมีห้าหลักมีห้าหลักประกอบด้วย หนึ่ง หลักความเสมอภาคได้แก่ วงเล็บหนึ่งความเสมอภาคทางการเมืองหมายถึงประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปมีส่วนรวมทางการเมือง อย่างเท่าเทียมกันวงเล็บสอง ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจหมายถึง หมายถึง บุคคลไม่ว่าจะ รวยหรือจนไม่ว่าจะมีหรือไม่มี มียศสถาบัน มียศ มียศสถาบันดาศักดิ์ ไม่ว่าจะมีสีผิวใด ต้อง ไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพหรือการทำงานไม่มีการให้อภิสิทธิ์แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะ และการแข่งขันในการประกอบการต้อง การประกอบการต้องเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรม ไม่มีการผูกขาดทางการ ทางการค้าหรือให้ประโยชน์เฉพาะพวก พวกพ้องของตนเอง วงเล็บสามความเสมอภาค ความเสมอภาคทาง ทางโอกาสหมายถึงบุคคลสามารถจะได้รับการศึกษาการรักษาพยาบาลและการ และการให้บริการต่างๆจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน สอง หลักสิทธิและเสรีภาพสิทธิเป็นเรื่องของประโยชน์ ของบุคคลที่จะได้รับตามกฎหมายส่วนเสรีภาพเป็นเรื่องของความเป็นอิสระในการกระทำกิจกรรมต่างๆตามที่บุคคลต้องการภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย สาม หลักนิติธรรมหมายถึงการใช้กฎหมายการใช้กฎหมายเป็นหลักในการบริ ในการบริหารประเทศบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้กฎหมายต่อทุกคน อย่างเท่าเทียมกันโดย ไม่โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ สี่ การหลัก สี่ หลักการยอมรับ หลักการยอมรับเสียงส่วนใหญ่และเคารพเสียงส่วนน้อยความคิดเห็นของบุคคลในสังคมย่อมแตกต่างกันได้ เมื่อมีการตัดสินใจเพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหลังจากอภิปรายเพื่อแสดงความคิดเห็นกันแล้ว บุคคลจะยอมรับ มติของเสียงข้างมากที่มีพื้นฐานของเหตุและผล แต่ขณะเดียวกันก็ยอมรับในเสียงข้างน้อยส่วนไม่มองว่า โดยไม่มองว่าความเห็นของเสียงข้างน้อยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเยาะแยะ หรือเยาะ หรือเยาะแยะถูกทาง ถูกทางหรือถือว่าสมาชิก เสียงส่วนน้อยเป็นศัตรู ห้า การมีส่วนร่วมทางการเมือง สามารถทำได้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งดังนี้ วงเล็บหนึ่งการมีส่วนร่วมในรูปแบบของกลุ่มผลประโยชน์การรวมตัว การรวมตัวกันของบุคคลเป็นกลุ่มหรือองค์กรในสังคม จะมีเป้าหมายหลักอยู่ในการรักษา ผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเท่านั้นโดยไม่มีเป้าหมายที่จะ เข้าไปเป็นรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศแต่อย่างใด วงเล็บ สอง การมีส่วนร่วมในรูปแบบของพรรคการเมืองเป็นการ เป็นการเข้ามารวมกลุ่มกันของบุคคลที่มีความเชื่อทางการเมืองที่ใกล้เคียงกัน โดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่มีการส่งเสริมสมาชิก ลงสมัครรับเลือกตั้ง เพื่อ เพื่อไปทำหน้าที่ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร หรืออาจมีเป้าหมายอื่นอย่างเช่นการให้การศึกษาทางการเมืองแก่ประชาชนการดูแลรักษาผลประโยชน์ของ ของส่วนรวมการสร้างผู้ การสร้างผู้นำทางการเมือง วงเล็บสาม การมีส่วนร่วมในรูปแบบของการ ของการไปใช้สิทธิเลือกตั้งการไปใช้สิทธิเลือกตั้งในรูปแบบของประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง การใช้สิทธิโดยอิสระการไปออกเสียงต้องเกิดจากความสมัครใจไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้เกิดมาจากการถูกบังคับหรือข่มขู่หรือสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนใดๆ สอง การเลือกตั้งโดยลับการออกเสียงต้องกระทำในคูหาเลือกตั้ง ในคูหาเลือกตั้งแต่เพียงลำพังโดยไม่มีผู้อื่นอยู่ร่วมด้วย สาม ความเสมอภาคในการเลือกตั้งบุคคลแต่ละคนมีสิทธิออกเสียงได้ คนละหนึ่งเสียงเท่านั้น สี่ ความเป็นกลางบุคคลที่มีส่วน บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างธรรมอย่างเที่ยงธรรมไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วงเล็บสี่ การมีส่วนร่วมในรูปแบบของการแสดงออกบุคคลมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการเขียนการพูดการโฆษณาการพิมพ์ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของการวิพากษ์วิจารณ์ตามสื่อต่างๆโดยรัฐบาลต้องไม่ขาดขาโดยรัฐบาลต้องไม่ขาดขาไม่ขาดขวางหรือห้ามปรามการแสดงออกของประชาชน นงนุช ศรีลอได้สรุปหลักการของประชาธิปไตยไว้ดังนี้ หนึ่ง หลักเสรีภาพหมายถึงการดำเนินชีวิตอย่างเสรีอย่างเสรีของประชาชนภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย โดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นและส่วนรวม เสรีภาพที่สำคัญที่สำคัญของบุคคลได้แก่เสรีภาพส่วนตัวเสรีภาพทางการเมืองเสรีภาพทางเศรษฐกิจ และสองหลักความเสมอภาคหมายถึงความเสมอภาคพื้นฐานที่กำหนดให้สมาชิกในสังคมมีความเท่าเทียมกันในอัตราหนึ่ง ความเสมอภาคที่สำคัญได้แก่ความเสมอภาคตามกฎหมายความเสมอภาคโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สาม หลักหลักปรัชญาภาพหมายถึงการที่สมาชิกในสังคมมีความรักใคร่ ปองดองปรองดองและสามัคคีในการอยู่ร่วมกันเพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและประโยชน์ของสังคมโดยส่วนรวม สี่ หลักเสียงข้างมากหมายถึงการตัดสินปัญหาหรือการแสวงหาการทางออกใดๆของกลุ่ม จะต้องคำนึงถึงเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์แต่การยึด แต่การยึดหลักเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์จะต้องให้ความเคารพและคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วย สรุปได้ว่าหลักการและลักษณะสำคัญของระบอบประชาธิปไตยคือการยึดหลัก คือการยึดหลักการคือการยึดหลักการที่ว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ เป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน โดยมีหลักการและลักษณะสำคัญสามประการคือ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรมในการปลูกฝังให้ประชาชนสามารถนำหลักการดังกล่าวไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้